มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ขอโชค กล้วยนวลงวงช้างสองตัวโผล่ริมถนน ส่องเลข 2-3 ตัวเห็นชัดแจ๋ว วันที่ 12 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่า ชาวบ้านต่อมดงหมู่ที่ 7 ตำบลต่อมดง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา พากันนำดอกไม้ธูปเทียน จุดขอโชคขอลาภต้นกล้วย นวลงวงช้างที่ออกอยู่ริมถนน สายต่อมดง วัดอนัญโย บริเวณหน้าบ้านนางปั่นชัยมงคลอายุ 65 ปี บ้านเลขที่ 110 หมู่ที่ 7 ตำบลต่อม โดยต้นกล้วยนวลหรือว่ากล้วยงวงช้างมี 3 ต้นนะคะ ออกเครือแล้วก็ผลกล้วยห้อยตรงเตงห่างกันประมาณ 3 เมตร ลำต้นสูงประมาณ 3 เมตรค่ะ เป็นที่แปลกหูแปลกตาของชาวบ้านที่ผ่านไปมาและพบเห็น ในละแวกใกล้เคียงจึงพากันนำดอกไม้ธูปเทียนมาขอโชคขอลาภแล้วก็ใช้แป้งลูบต่างไม่ผิดหวัง ได้เลข 2 ตัว 38 แล้วก็ 3 ตัว 517 และไม่ลืมเอาเลขที่บ้าน 110 เจ้าของบ้านนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของต้นกล้วยเอามาเสี่ยงโชคด้วยค่ะ ขณะที่พากันมุงดูพบว่าเครือกล้วยนั้นมีลูกสุกจึงพากันปิดเอาลูกมากิน พร้อมบอกว่ามีรสชาติอร่อยหอม แต่ว่าเนื้อแข็งมีเม็ด โดยบางคนไม่เคยเห็นมาก่อน จึงพากันกินกล้วยงวงช้างเป็นครั้งแรกของชีวิตด้วยค่ะ นางปันนะคะ เจ้าของบ้านเล่าว่าต้นกล้วยดังกล่าวไม่ได้ปลูกเองแต่ว่าออกเองที่หน้าบ้านจำนวน 3 ต้นค่ะ เมื่อเห็นแปลกหูแปลกตาชาวบ้านนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ ได้เลข 2 ตัวก็คือ 38 แล้วก็ 3 ตัว 517 แล้วก็เอาเลขที่บ้านของตนเองคือ 110 พร้อมนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายและจดตัวเลขเอาไว้เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในวันที่ 16 มกราคมนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ